สวัสดีค่ะพบกับช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ วันนี้จะมาเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานมากค่ะ เพื่อนสมัยเรียน ดูขนาดจะเจอแล้วก็แบบร้องไห้นะคะคือแบบงงมากว่าแบบ ไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วแบบ อือหือ ก็คือต้อมนะคะกับแต่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแบบ เรากำลังจะไปคาเฟ่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งเมาท์มอยที่คาเฟ่ค่ะ
เติมสุข เออ แล้วก็คิดถึงได้
ถ่าย YouTube ได้ไหมเนี่ย ถ่าย YouTube ได้ไหม <laughs> นี่เป็นแบบ ยูทูบเบอร์นะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่นะคะ
เออ
ของที่นี่เราไม่รู้จักเลยว่าคาเฟ่อะไร
เลี้ยวเลี้ยวซ้าย สองพันยี่สิบห้าอืม ลบ
อะไรจำวันเกิดตัวเองไม่ได้หรอ
สองพันสิบหก
สองพันสิบหก
แนะนำตัวเองหน่อยสิ
สวัสดีครับเร็ว
ตรงๆ สวัสดีครับสิยูทูบเบอร์เล็ก
ครับ
ผม
ของชื่ออะไร
ผมสิงห์ครับ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
เกิน
สุริยาครับ
เกินแล้วหนึ่ง
<laughs> อยู่เออ อยู่นี่ใกล้โรงเรียนพี่ไม้โรงเรียนพี่ไม้ใหญ่มากค่ะทุกคน ดูมาแล้ว อุ้ยทำไมไฟ แบบนี้ดีจังเลยทำให้หน้าดูเนียนมาก ก่อนหน้านี้ที่อยู่ในรถอะถ่ายออกมาแบบอุ้ยทำไมมันหน้าดำจังเลยวะ
ซื้อไฟไปติดแบบนี้ซื้อไฟแบบนี้ไปติดในรถนะครับ
อร่อยค่ะ อันนี้ร้านเติมสุขนะคะ
แต่ว่าที่เนี่ยปลูกแล้วมันตาย ต้นไหนตายก็จะไปให้แม่
อืม อืม
แล้วก็